รถที่เพชรเซ็นเตอร์ของเรานะครับบอกเลยว่าขายแพงไม่เป็นนะครับผมคันนี้นะครับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับผมล้อแม็กนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับกับราคาพิเศษเพียง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับเราบริษัทเพชรคาร์เซ็นเตอร์โชว์รูมรถยนต์มือสองคุณภาพดีราคาโดนใจ พบกับผมปีใหม่อีกเช่นเคยนะผมวันนี้นะบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถที่เป็นแบรนด์หลักนะครับผมขายดีที่สุดในชั่วโมงนี้นะครับผมแล้วก็ราคาเนี่ยแสนจะประหยัดเบาบางสบายกระเป๋ามากๆนะครับ แต่งให้แบบเต็มๆนะครับเอาไปเติมน้ำมันขับหล่อๆอย่างเดียวนะครับผมห้ามพลาดกับคลิปวิดีโอนี้นะครับนั่นคือเจ้า Honda Jazz 1.5 V ปี 2011 สุดหล่อคันนี้เลยครับ และนี่คือเจ้า Honda Jazz นะครับ 1.5 V ปี 2011 นะครับ แบบแฮชแบ็ก5ประตูนะครับ บอกเลยว่า โอ้โห สุดหล่อคันนี้นี่หล่อจัดนะครับผม บอกเลยว่าผู้หญิงใช้ก็เหมาะมาก ผู้ชายใช้ก็เท่แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันครับว่าคันนี้เนี่ยพิเศษยังไงบ้างนะครับ ตามเลยครับ สำหรับเจ้า Honda Jazz คันนี้นะครับผมก็เป็นสีขาวนะผมสีขาวคู่ตัวเลยครับสีเงางามมากนะครับผมมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับผมพร้อมกับหลอดไฮโดรเจนนะครับตัวนี้นะกระจังหน้าเป็นสีดำนะครับผมมาพร้อมกับโลโก้ของ Honda Jazz นะครับผมคันนี้พิเศษเลยนะครับเราติดตั้งชุดแต่งสเกิร์ตด้วยนะครับผมโอ้โหหล่อๆเลยนะครับผมด้านข้างนะครับตัวนี้นะครับเราแต่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมออกรถที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์เนี่ยถ้าคุณไม่ได้ล้อแม็กนะครับแสดงว่าคุณมาไม่ถึงนะครับคันนี้จัดไปเลยนะแม็กใหม่ยางใหม่นะครับใช้งานกันไปยาวๆนะครับผมแม็กเวลนะครับขอบ 15 นะครับผมสวยๆเลยนะครับพร้อมยางปีใหม่ๆใช้งานไปยาวๆนะจ๊ะด้านข้างเนี่ยอย่างที่บอกว่ามิติตัวรถเนี่ย เท่มากนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นแบบแฮชแบ็ก5ประตูนะครับผม Honda Jazz เนี่ยบอกเลยว่าใครรู้จักชื่อนี้เนี่ยก็ชื่นชอบอยู่แล้วเพราะว่าทรงมันเท่นะครับผมด้านข้างนะครับก็ติดฟิล์มกรองแสงแบบประหลอดให้รอบคันนะครับผมแล้วก็ด้านหน้าเป็นฟิล์มดำนะครับผมบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับแล้วก็มีกันสาดนะครับผมคู่ตัวเลยนะครับผมสวยๆเลยนะผมรถคันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายรถกันต่อนะครับสำหรับด้านท้ายรถนะครับบอกเลยว่าโอ้โหหล่ออย่างกับรถทรงสนามนะครับผมเพราะว่ามันแต่งมาให้ครบเซตเลยนะครับผมชุดแต่ง Mugen นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นสปอยเลอร์หลังนะครับทรงสนามเลยของ Mugen นะครับผมแล้วก็เป็นชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กระยะถอยหลังให้อีก 4 จุดนะครับผมโอ้โหเยอะมากนะครับไฟท้ายดวงใหญ่นะครับแบบ LED นะครับผมเป็นแบบแฮชแบ็ก5ประตู สามารถเปิดประตูที่ 5 ได้อย่างนี้นะครับผมนี่ฮะด้านหลังก็สามารถเก็บของใส่สัมภาระได้นะครับเบาะหลังก็สามารถพับได้นะครับผมเวลาเดินทางไกลๆนะครับผมต้องการขนสัมภาระเยอะนะครับคุณไปแค่ 2 คนเนี่ยคุณสามารถพับเบาะเก็บนะครับผมแล้วก็เอาของใส่ได้เลยนะครับบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูออปชันภายในนะครับว่าคันนี้ครับมีออปชันอะไรน่าสนใจบ้างครับ สำหรับภายในผู้โดยสารนะครับบอกเลยว่าโอ้โหหรูหรานะครับแล้วก็เท่ทันสมัยอย่างแน่นอนนะครับแม้ว่าจะเป็นรถปี 2011 นะครับบอกเลยว่าให้ความเท่ทันสมัยนะครับอยู่นะครับคันนี้นะครับผมเริ่มจากด้านนี้เลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังนะครับผม สวยๆเลยนะว่ายังไม่ยุบนะครับฟองน้ำเต็มๆนะครับผมสีดำนะครับเย็บด้ายสีแดงนะครับผมมีพรมดักฝุ่นให้นะครับผมคอนโซลกลางนะครับผมสวยมากนะครับผมตัวนี้นะที่ออปชันด้านในนะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องเล่นวิทยุ CD MP3 นะครับผมมาพร้อมกับแอร์แบบ manual นะครับปรับอุณหภูมิที่มือนะครับผมตัวนี้นะแล้วคันนี้นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับแบบ CVT นะครับผมบอกเลยว่าให้อัตราการทดเกียร์ที่ลื่นไหลมากนะครับผมนี่สวยๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูหน้าจอกันนะผมคันนี้นะครับพวงมาลัยยูริเทนหุ้มหนังนะครับแบบ4ก้านนะครับผมมาพร้อมกับ multifunction พวงมาลัยนะครับผมสามารถเพิ่มเสียงลดปรับโหมดหาคลื่นได้เลยนะครับ คันนี้ถ้าบอกเลยว่ารถปี 2011 นะครับผมเลขไมล์นะครับผมวิ่งอยู่ที่ 220,000 กิโลนะครับผมไมล์จริงไมล์แท้ไม่มีการกรอไมล์อย่างแน่นอนนะครับไมล์วิ่งเท่าไหร่นะครับเราขายเท่านั้นนะครับไม่มีการกรอไมล์อย่างแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์แบบ iVTEC นะครับผมบอกเลยว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยประหยัดน้ำมันมากๆนะครับผมแบบ 4 สูบ 16 วาล์ว 120 แรงม้านะครับให้อัตราการเร่งที่ดีแถมประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผมเครื่องยนต์เดิมๆนะผมไม่มีหยดไม่มีเยิ้มอย่างแน่นอนนะครับผมคันนี้นะเครื่องยนต์เดิมสวยเดิมนะครับจุด mark จุดแต้มจากโรงงานนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถสวยๆไว้ใช้งานนะครับที่ประหยัดน้ำมันราคาไม่แพงนะครับผมห้ามพลาดคันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปฟังราคาและโปรโมชั่นเจ้า Honda Jazz คันนี้นะครับผมสำหรับโปรโมชั่นเจ้า Honda Jazz คันนี้นะครับบอกเลยว่าราคาสุดแสนจะพิเศษเลยนะผมที่อื่นเนี่ยมี 3 กลางๆ อย่างแน่นอนครับ 350,000 360,000นะครับผมแต่รถที่เพชรเตอร์ของเรานะครับบอกเลยว่าขายแพงไม่เป็นนะครับผมคันนี้นะครับจัดราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะครับผมราคาวันนี้นะครับเฉพาะคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้เท่านั้นนะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดราคานี้เด็ดขาดนะครับจับ Honda Jazz 1.5V ปี 2011 แต่งเต็มๆคันนี้ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับผมล้อแม็กนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับกับราคาพิเศษเพียง 325,000 บาทเท่านั้นนะครับ 325,000 บาทเท่านั้นนะครับบอกเลยราคานี้หาไม่ได้แล้วนะครับลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 5,000 ปลายๆเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าใครหารถรุ่นนี้ไว้ใช้อยู่ห้ามพลาดกับเจ้า Honda Jazz คันนี้นะครับคุณเอาไปเติมน้ำมันขับหล่อๆอย่างเดียวนะครับออกได้ทุกอาชีพนะครับสามารถปรึกษาเราได้เลยนะครับบอกเลยออกง่ายมากๆนะครับกับเพชรคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะครับผมโอเคนะครับผมถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะเป็นคันไหนนะครับห้ามพลาดนะครับสำหรับวันนี้ปีใหม่ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ